บอสดีๆ เป็นแบบไหนครับ วันนี้เรามา checklist นายเราดีกว่า ว่าถ้าเจ้านายเราเป็นเจ้านายที่น่ารักเจ้านายดีๆเนี่ยถ้าถามผม ห้า ข้อมีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกครับ ให้โอกาสครับ คนที่เป็นหัวหน้าที่ดีๆ เก่งๆ มักจะให้โอกาสคนเสมอครับ ให้โอกาสคนทำนู่นทำนี่นั่นนั่นคือเรื่องแรก เรื่องที่สองครับ เมื่อให้โอกาสแล้วสิ่งที่เขาจะทำครับ คือมีการสอนงาน มีการถ่ายทอดงาน ไม่กักบอกทุกอย่างว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น เพื่อที่จะทำให้น้องของเราเขาเติบโตแล้วก็เก่งมากขึ้นครับ และข้อที่สามครับ เมื่อเกิดปัญหา เขาจะกระโดดลงมาช่วยเราในการแก้ปัญหา ไม่ได้มาบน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 ตำหนิว่าเราอย่างเดียว แต่เขาจะเข้ามาช่วย ลบเคียงบ่าเคียงไหล่เพื่อทำให้เราฝ่าวิกฤตไปตรงนั้น และบอสที่ดีอย่างที่สี่ครับ คือการให้เกียรติกัน คนที่เป็นหัวหน้าคน เราต้องให้เกียรติคนเยอะๆนะครับ ให้เกียรติคนเยอะๆเนาะยิ่งเราให้เกียรติคนเยอะเท่าไหร่นะครับ คนจะยิ่งรักเรามากขึ้นเท่านั้น และข้อสุดท้ายครับ คือการมีเหตุมีผลนะครับ สิ่งที่พี่นันอยากจะบอกคือความมีเหตุมีผลเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ไม่ใช่ว่าเอาใจทุกเรื่อง ผิดก็ผิด ถูกก็ถูก เราต้องกล้าในการสื่อสารเนาะ ถ้าเขาผิดเราก็บอกเขา เพราะเราบอกเขาเพื่อหวังดีเขาไม่ได้อยากให้เขาผิดอย่างนั้นตลอดไป ถ้าเขาถูกเราก็บอกเขาว่าเขาถูกครับ ก็ทั้งห้าเรื่องนะครับ ลองกลับมาเช็คดูว่าเจ้านายของเราบอสที่น่ารักของเรามีในห้าข้อนี้ไหม มีมากหรือมีน้อย หรือไม่มีเลย